วันนี้นะคะจะพามาดูเซตห้องนอนรุ่นใหม่แบบใหม่แบบสับใหม่มากจึ้งมาก
Wow.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับขวัญในโรงงานนะคะ วันนี้อยู่ขวัญในช่วงพรทิพย์รีวิววันนี้นะคะจะพามาดูเซตห้องนอนรุ่นใหม่แบบใหม่แบบสับใหม่มากจึ้งมากอยู่ข้างหลังขวัญนะคะ เป็นเซตห้องนอนรุ่นแคปเปอร์ค่ะใหม่มาก อันนี้คือใหม่จริงๆ เดี๋ยวจะพาดูเตียงนอนก่อน ในส่วนของหัวเตียงนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นสีเทายีนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้มีช่องเก็บของด้านบนนะคะ แล้วก็มุมตรงนู้นก็ยังมีช่องเก็บของอีก แล้วก็เป็นการเล่นสีสีใหม่ของเรานะคะ ก็คือหินอ่อนตัวนี้เป็นหินอ่อนขาวแบบมันจะลายไม่เหมือนกับหินอ่อนเดิมที่เราเคยมีนะคะนี่ต้องเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นแบบเป็นหินอ่อนแบบโอ้ยผู้ดีดูดีมาก และด้านล่างก็เป็นสีขาวค่ะนี่และถัดมาค่ะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้ากว้าง 120 เซนติเมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะจะลึก 50 และความสูงนะคะ จะสูงที่ 190 เซนค่ะ เป็น3บานเปิดนะคะ โดดเด่นด้วยบานแรกนะคะ ก็จะเป็นหินอ่อนขาวค่ะ บานตรงกลางก็เป็นสีขาว แล้วก็บานฝั่งซ้ายก็จะเป็นสีเทายีนเป็นสีของ body นะคะ เปิดมาด้านบนก็จะมีราวแขวนและมีชั้นเก็บของค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ดีมาก สวยมาก ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นเซ็ตโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแถมกับเก้าอี้สตูนะคะ แล้วก็ความโดดเด่นก็คือยังคงความ mix and match ที่ลงตัวอยู่ ก็คือจะเป็น body ของโครงนะคะ ก็จะเป็นสีเทายีนและหน้าบานก็จะเป็นสีหินอ่อนขาวตัวใหม่แบบนี้ของโรงงานเรานะคะ และความพิเศษของโต๊ะแป้งเขานะคะ ก็จะเป็นนี่หน้าบานกระจกค่ะ เปิดได้ค่ะ เปิดมาก็จะมีชั้นเก็บของอยู่ด้านในนะคะ และตรงลิ้นชักก็ยังเป็น top กระจกนะคะ และข้างในลิ้นชักก็ยังแบ่งสัดส่วนแบ่งช่องนะคะ ให้เก็บของได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่เห็นแล้วนะคะว่าเซตใหม่เนี่ยเอ๊ะมีสีอะไรบ้างมันก็ให้พี่ๆช่างของเรานะคะทำให้ดูเป็นสีตัวอย่างนี่ค่ะเซตใหม่อีกสีหนึ่งนะคะ ก็เป็นสี white oak แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะตู้เสื้อผ้าตู้เครื่องแป้งเหมือนกันเลย เพียงแค่เราสลับสีนะคะ ลองเปรียบเทียบดูเลยนะคะ ว่าคุณพี่ๆชอบสีไหนสไตล์ไหนนะคะ สามารถทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะคะ แบบอยากได้สีไหนอยากสั่งซื้อสีไหนและใครที่สนใจนะคะอยากได้เซ็ตห้องนอนสวยๆแบบนี้ต่อเข้ามาได้ที่ร้านพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์สาขาสว่างแดนดินค่ะและขวัญอยากจะฝากอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นช่องทางช้อปปิ้งช่องทางใหม่ของร้านเรานะคะ ช่องทาง Lazada ค่ะ ไปกดติดตามกันไว้เยอะๆนะคะ ที่ร้านมีส่วนลดให้ด้วยค่ะ วันนี้ขวัญลาไปก่อนบ๊ายบาย